สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านเนาะกลับมาพ้อกันอีกคือเก่าค่ะกับจ่าป้อค่ะมื้อนี้เดินทางมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับแม่เนาะเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะจ่าป้อนี่ก็ได้ยินว่าแม่เนาะนี่เพิ่นฝันดีค่ะท่านผู้ชม แม่เนาะนี่ก็เป็นอีกผู้หนึ่งเนาะที่ฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าผีเจ้าห้วยเจ้าฮองเจ้าที่อยู่ห้วยอยู่ฮอง เคยมาบอกเลขแม่เนาะถูกมาแล้วสองตัวจังๆค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ฝันอีกแล้วว่าซั่นเห็นผีเจ้าที่ผู้เก่าค่ะ เจ้าที่เจ้าห้วยเจ้าฮองเนาะนี่ค่ะท่านผู้ชมอยู่ทางด้านหลังเนาะเป็นห้วยอยู่หลังเฮือนเพิ่นค่ะท่านผู้ชมย่างโยงโยงออกมาเลยค่ะ มาบอกเลขแม่เนาะค่ะ ว่าอยากได้ศาลว่าซั่นเฮือนนี่น้ำท่วมเบิดแล้วว่าซั่นอยากได้ศาลค่ะท่านผู้ชม อยากได้ศาลเนาะมาบอกเลขแม่เนาะสามโตเด็ดๆเลยค่ะ ได้ทั้งสามตัวบนแล้วก็สองตัวล่างเนาะเรื่องเล่าวความฝันสิเป็นจังไดเดี๋ยวจ่าป้อสิไปสอบถาม เรื่องเล่าวความฝันกับแม่เนาะนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะไปค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้จ่าป้อมาหาเพิ่นฮอดเฮือนแล้วเนาะไปค่ะ ไปติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับแม่เนาะนำกันค่ะ
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีครับ
สวัสดี
น้องสวัสดี
สวัสดีค่ะแม่เนาะ
ค่ะแม่เนาะ
สวัสดีครับแม่หนอ
ค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ครับ
มาตามงวดวันที่สิบหกสิงหาครับฝันใหม่ๆเลยบ่ครับคุณแม่
ค่ะ
อืมฝันเมื่อคืนนี่ที่บ่ครับ
แม่นฝันเมื่อคืน
อืมครับเอาเว้าสู่ เอฟ ซี เพิ่นฟังหน่อยครับเพิ่นมาแนวไหน
ฝันว่าปู่ย่างมาแต่เทิงห้องพู้นล่ะมาบอกให้ซื้อเลข
เป็นไผก่อครับ
โอ้
ปู
ปู่
ปู
อืม
ย่างมาแต่เทิงห้อง
แม่นมาแต่เทิงห้องพู้นล่ะเทิงหัวเรือน
ฟังคุณเหรอคะ
พูดพูดบ่
แม่นมันเป็นมันเป็นห้องตัวหลังบ้าน
อ๋อ
เป็นห้วยเป็นห้อง
เพิ่นย่างมาแต่พู้นเป็นห้วยเป็นห้อง
ห้องน้ำ
มาทางผลเนาะ
แม่น
ครับ
เป็นยางมาก
แต่สองงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ย่างมาบอกเนาะครับเนาะหกสิบเนาะครับงวดนั้นเนาะ
แม่น แม่นแม่นหกศูนย์
ครับงวดนี้เพิ่นย่างมาแนวใดครับเพิ่นมาว่าจั่งใดครับ
เพิ่นย่างมาบอกให้ให้ซื้อเลข
อืม
เพิ่นบ่มีหม้องอยู่เพิ่นว่าน้ำท่วม น้ำท่วมหม้องอยู่แล้วอยากมีอยู่หม้องใหม่อยากเฮ็ดอยากให้เฮ็ดเรือนให้อยู่เพิ่นว่า
อืม
โอ้อยากให้เฮ็ดเรือน
อืม
เออ
ครับ
เฮ็ดเรือนแนวใดล่ะครับ
เฮ็ดเรือนให้อยู่ อั่น จักเพิ่นเพิ่นบอกเด้เพิ่นก็ว่าอยากให้เฮ็ดเรือนให้อยู่แหน่
ก็ ก็สิเป็นศาลเนาะเนาะครับเนาะ
แม่นก็สิเฮ็ดเป็นศาลนั่นตั่ว เพิ่นก็บอกเลขแปดสองหนึ่ง
เป็น แปดสองหนึ่ง
แม่น
ครับสองตัวเพิ่นบอกบ่ล่ะครับ
สองตัวเพิ่นก็บอก
ครับตัวใดครับเจ็ดห้า
เจ็ดห้า แม่น
ครับจั่งใดอีกครับคุณแม่
นี่ล่ะเพิ่นก็บอกนี่ล่ะแต่ว่ารับปากสิเฮ็ดให้เพิ่น
อืม
เฮ็ดจั่งใดก็
ได้เฮ็ดแล้วคันคันเลขบ่ถูกก็บ่ได้เฮ็ดแล้ว
อืมก็เลขบ่ถูกก็บ่ได้เฮ็ดแหล้ว
ครับ
ก็เลขถูกก็ไคอยู่ก็สิได้เฮ็ด
ก็เลยบอก
เป็น
ใช่อยู่เนาะ
เลข สามตัวกับสองตัวเนาะค่ะเนาะ
อ่ะประบนถามเบิ่งประบนคนอีสานถามเบิ่งครับ
แม่น
เพิ่นเป็นผีผู้ชายเด้เนาะ
แม่นพี่ผู้ชาย
เป็นผู้เฒ่าผู้ชาย
เป็นผู้เฒ่าผู้ชาย
ผู้เฒ่าผู้ชาย
ออกมาจากห้อง
แม่นย่างมาแต่ทางหัวเฮือน
ข้างหลังก็เป็นห้องตัวล่ะ
เพิ่นเคยบอกถือมาแล้วหกศูนย์งวดนั่นครับ
เออเพิ่นเคยบอกอยู่
แล้วก็หายไปนานเนาะ
แม่น
ครับ
หายไปบ่มาอีกเลยเพิ่งเพิ่งปรากฏตัว
อืม นี่ล่ะเราก็ฝันเห็น
ค่ะ
ค่ะ
อยากได้บ้าน
แม่นอยากมีหม้องอยู่เด้เพิ่นว่า
ครับ
ค่ะ
ความหมดเพิ่นว่าบ่
อืมน้ำท่วม บัดนี้เพิ่นก็เลยบอกอีก
ครับ
แปดสองหนึ่ง
ครับ
กับเจ็ดห้า
ครับ บ้านเลขที่คุณแม่เนาะตัวใดครับ
เจ็ดสาม
บ้านเลขที่เจ็ดสาม
แม่น
ครับเพิ่นย่างเข้ามาในบ้านนี้เลยบ่ครับ
แม่น
ครับ เอา เอฟ ซี เนาะก็เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางครับกับแม่เนาะครับ จดไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ ถือไว้นะครับ ถือไว้ให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอเนาะครับ ครับ งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นผู้เฒ่าเจ้าที่เจ้าทางอยากได้บ้าน ก็คือเป็นศาลพระภูมิล่ะครับเนาะเอาขอให้มีโชคกับแม่เนาะข้องข้อครับ เอาเบาแต้มพารวยถามหยังครับสิถาม ยังแม่เนาะอีก อันฝันคลิปแรกนั่นครับที่พ่อเทืองมาเอาในฝันแนวไหนครับแม่เนาะเว้าสู่ เอฟซีฟังหน่อยครับ
ประมาณน้องชายมาบอก
ครับ น้องชายมาบอก
แม่น
ครับมาแนวไหนครับ
น้องชายมาบอกโอ้ยซื้อเลขเอื้อยเอื้อยซื้อเลขให้ข้อยแหน่หกสอง
ครับ พี่ชาย
แม่น้อง
น้องน้อง
โอ้น้องชาย
ชายน้องชาย
ใช่
น้องชาย
แม่น
ครับ เป็นมาแนวไหนจังมามาบอกให้ซื้อเลขครับแม่เนาะ
คนอยู่นำกันนี่ล่ะคนอยู่บ้านนี่จักมาแต่ไสล่ะย่างมาเอื้อยเอื้อยซื้อเลขให้ข้อยแหน่
โอ้ ในความฝันนั่น
ข้อยบ่ได้ไปซื้อเออ
ครับ บอกตัวใดก็ครับ
ซื้อเลขให้ข้อยแหน่หกสองว่าซั่น
โอ้ เพิ่นก็ยังอยู่อยู่อยู่บ้านอยู่คุมื้อนี้
เออ อืมมันลืมไปเฮ็ดงานบ่จักนั่นนี่
โอ้เพิ่นยังมีชีวิตอยู่
แม่น
ครับ
ค่ะ
บ่ทันได้ตายดอกยังยังเป็นคนอยู่
ครับโอ้ยเพิ่นสิมาให้โชค
แต่ว่าเพิ่นมาสั่งให้ข้อยไปซื้อให้ ซื้อเลขให้
อืม ครับ
หกสอง
หกสอง
แม่น
เพิ่นเว้าจังไดอีกครับบัดนี้น้องชาย
บ่ว่าจั่งใด
อายุเพิ่นจักปีครับ
น้อง พวกมันได้จักปีว่าสามสิบกว่าปี สามสิบเท่าใด
สี่สิบเลยเนาะ
สี่สิบแล้วบ่
แต่ตอนอยากยังสี่สิบสองเนี่ย
บอก
คือโลกตัวสี่สิบแปดสี่สิบเจ็ด
บ่เป็นหยังค่ะเพิ่นบอกตัวเลข
อืมบ่
อ้าวบ่เป็น
แล้วล่ะ
บ่จื่อ
หยังเพิ่นบอกเลขแล้ว
ค่ะ
สามตัวเพิ่นบอกบ่ครับ
บ่บอกตอนโตเลย
บอกสองตัวเนาะ
อืม
ครับเอาบ่เป็นหยังครับ เอฟ ซี ได้ตัวเลขมาแล้วครับของแม่เนาะครับเป็นตัวเลขสามหางครับ เอฟ ซี เดี๋ยวสิรวบรวม ขึ้นตัวเลขอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะครับขอบคุณครับแม่เนาะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะแม่หนอขอบ
สวัสดีค่
ครับผม
ค่ะ
ะ
แนวทางซื้อสลาก
ผู้ชมนี่เนาะค่ะเป็นตัวเลขของแม่เนาะเนาะค่ะเนาะแปดสองหนึ่งเจ็ดห้าค่ะแต่ว่าตัวเลขหกสองนี่เป็นตัวเลขที่คุณแม่เนาะเพิ่นฝันก่อนหน้านั้นเนาะว่าเห็นน้องชายค่ะมาบอกเลขหกสองแต่ว่าน้องชายเพิ่นบ่ทันได้เสียชีวิตเนาะยังมีชีวิตอยู่ค่ะมาบอกเลขหกสองความฝันล่าสุดนี่ก็คือแปดสองหนึ่งแล้วก็เจ็ดห้าเนาะฝันเห็นเจ้าที่เจ้าทางเจ้าห้วยเจ้าฮ่องค่ะเพราะว่าแม่เนาะนี่เพิ่นมี เฮือนเพิ่นนี่ติดอยู่หลังอั่นห้องเนาะห้องอยู่หลังบ้านเนาะ เพิ่นก็เลย ฝันเห็นค่ะฝันเห็นเจ้าที่ย่างขึ้นมาว่าอยากได้เฮือนว่าซั่นเฮือนน้ำท่วมว่าซั่นมาบอกเลขแม่เนาะสามโตวค่ะแปดสองหนึ่งเจ็ดห้าแม่เนาะเพิ่นก็เลยมีความเชื่อว่าผู้ชายผู้นั้นนี่เป็นเจ้าห้วยเจ้าฮองเป็นเจ้าที่ที่อยู่นี่ละทางหลังบ้านเพิ่นนี่ละเพราะว่าเฮือนเพิ่นติดห้องเนาะมาให้โชคเพิ่นจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางความฝันของแม่เนาะ แต่ว่าอย่าลืมเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเจ้าที่ผู้นี้นี่เคยมาบอกเลขแม่เนาะถูกมาแล้วค่ะสองตัวจังๆเลยเนาะงวดก่อนๆนั่นเนาะที่ตัวเลขออกหกศูนย์นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมมาบอกแล้วเนาะตัวเลขก็เข้าค่ะรอบนี้ก็มาติดตามรับชมรับฟังอีกว่าตัวเลขที่แม่เนาะให้งวดนี้สิเป็นจั่งใดโชคหมานกับแม่เนาะอีกคือเก่าค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไส จ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะท่านผู้ชม เป็นหนวดสีผึ้งน้องช้างค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะนมัสการค่ะหลวงปู่
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีผึ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการไอ้ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ อ่าเป็นเมตตามหานิยม อ่าไปไสมาไสกษัตริย์วิธีไปบูชเทวดาคนรักสมรักษาคนให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสีมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้างส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อ่าอยู่ในเอ่อ ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปใส่มาใส่ก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันคำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีเออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใด เนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรืองประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่างอ่าเอ่อคือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามาหน้าใจขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิด อ่าว่าว่าจะขนสร้างอ่าหนังสร้างประกับสร้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมัน ได้มาจากลูกลูกคนเลี้ยงสร้างอยู่สีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวดไอ้ผสมเสร็จของงาสร้างแล้วก็พวกหนังสร้างนองสร้างร่วมกันคือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างศาลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้างพระเจ้าอยู่บาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใช้ช้างก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป
ค่ะ สาธุสาธุค่ะ
สาธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเผิงน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชมใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชมผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดีก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชมในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเจรจากับผู้ใดก็เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตาฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะโทรมาเลยค่ะท่านผู้ชมเบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ